มาสั่งของจาก JD Central นะฮะมาครั้งแรกที่สั่ง ได้มาแล้วนะครับ รอดูนะครับข้างในเป็นอะไร ขออนุญาตกรีดกันนะครับกรีดกล่อง ไม่ค่อยถนัดนะฮะใช้ มือเดียว ดูการแพ็คของแน่นหนาไหม ได้ส่วนลดไปเกือบเกือบห้าร้อยบาทนะครับ เปิดมาแล้วดูซิข้างในเป็นอะไร อ๋อ ดอกแรกก็เจอ หูฟังครับ เจ บี แอล นะฮะ ของแถมนะครับ แถมคอยดูนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับคืออะไรฮะ แซนดิสสามสิบสองจิกนะครับ รอมานะครับสองวันครับบนแล้วบนอีกนะครับมาแล้วครับ Redmi Note แปดนะครับ สามแรมสามจิกรอมสามสิบสอง ดูสิ เป็นยังไง โอเคครับเดี๋ยวมาดูแกะกล่องกันนะฮะ